วันนี้เราจะมาขี่ตัว Low Rider ST กันนะครับ บอกเลยว่าหาโอกาสมาจับเนี่ยยากมาก มันเป็นตัว Best Seller นะครับ ตัวนี้กับตัว Low Rider S ก็วันนี้ได้โอกาสก็มาทำคลิปให้ดูกันนะครับ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
ต้องขอบคุณ Harley Davidson of Thonburi แล้วก็ Sale Boss สำหรับการอำนวยความสะดวกในการ test ride วันนี้ Low Rider ST นะครับ ถ้า รายละเอียดอะไรที่ซ้ำกับ Low S เนี่ย ผมเคยทำไปเยอะแล้ว ก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ สเปค แล้วก็ อะไร เดิมๆเนี่ย คราวนี้เจาะลึกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเทียบรุ่น Low ST นะครับ เป็นคันที่ จะบอกว่าขายดีที่สุดก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่ออกมาเลย เพราะว่า เดิมๆนะครับ ไอ้เครื่องเนี่ย 117 cubic inch เนี่ย เขาให้มาเนี่ยก็คือแรงที่สุดนะครับ เดิมๆเลย แรงแบบแรงกว่า Touring ด้วยนะครับ ตอนแรกเนาะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับเนี่ย ทั้งเบรก Suspension นะครับ เข้าโค้งเนี่ย เข้าโค้งแบบรถสปอร์ต แทบอย่างนั้นได้เลย เทโค้ง Lean Angle ไปได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่อาจจะไม่พลิ้วเท่า Street Bob นะ ตัวนั้น พลิ้วกว่า แต่คันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ เครื่องยนต์แรง ช่วงล่างดี เบรกดีนะครับ คือมันให้มาดีเกือบทุกอย่างเลย แล้วก็เบาะคนขี่นะครับ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆ ผมสูง 170 นะครับ น้ำหนักประมาณ 75 กิโล ถ้าเผื่อใส่อุปกรณ์ครบแล้วเนี่ย นั่งสบายมาก โช้คซับ โอ้โห แบบกระแทกได้ดีมากเลย นั่งสบายมากๆนะครับ แล้ว เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเอาเรื่องหลักก่อน ชิลนะครับ โม่งอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ลมมันตีใช่ไหม ก็ถ้าคุณนั่งนะ ไอ้หน้าอกคุณอ่ะ จะไม่โดนลมเลยนะครับ แล้วถ้าคุณหมอบนะ ก็ ให้ตานะครับ สายตาคุณเนี่ย อยู่ตรงไอ้ปลายชิลตรงนี้พอดีนะครับ ลมก็คุณจะหลบลมได้ ขี่ถึง 200 กว่าก็ไม่โดนลมเลยนะครับ ข้างบน ก็จะไม่ปวดหัวไม่ปวดหน้าอก แต่ยังไงซะข้างล่างนะครับ fairing เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันโล่งใช่ไหม มันก็จะมีลมตีจากข้างล่างขึ้นมานะครับ ก็คือโดนบ้างแหละ แต่ ก็ไม่ทำให้เหนื่อยนะครับ เทียบกับลมข้างบนนะ มันสู้ไอ้ touring อย่าง Road Glide หรือ Street Glide ไม่ได้นะครับ ที่มันมี fairing เต็มเลยนะ อันนั้นคือ full fairing นะครับ แต่คันเนี้ย ก็รวมๆนะครับ รวมๆก็ performance ดีอยู่แล้ว ลมไม่ใช่ปัญหานะครับ ขี่มาเนี่ย ก็รับลมนิดนึง แต่ ทัวร์ยาวๆนี่อย่างเงี้ยถือว่าสบายมากๆเลย เนี่ยนั่งหลังตรงนะครับ ไอ้ คันเนี้ย traction control นะครับ มีมาให้เลยปีใหม่นี้ cruise control ก็มีมาให้นะครับ แปลว่า ของเดิมเนี่ยมาให้คุณครบอยู่แล้ว ถ้าเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยนท่ออย่างเดียวนะครับ เพื่อไอ อารมณ์การขับขี่เนอะ แต่ฟังก์ชันอะไรเกือบทุกอย่างเนี่ย ถ้าคุณขี่คนเดียวนะครับ เน้นขี่คนเดียว เดินทางนอกเมือง อย่างเงี้ย เนี่ยสบายนะครับ เนี่ยได้พักมือ คุณจะขี่กรุงเทพเชียงใหม่ บ่อยๆอ่ะ คันนี้ก็จะตอบโจทย์คุณมากๆ แล้วก็ที่เคยบอกว่าถ้าเป็น Low S ใช่ไหมครับ อันนั้นน่ะหน้าตาจะคลาสสิกกว่า แต่ก็จะโดนลมมากกว่านะครับ แต่คันนี้คือแทบจะเอามาแทน touring ได้เลย แล้วถ้าคุณไม่อยากแบบได้คันที่แบบใหญ่เกินไปเนอะ คันนี้ก็มันเป็น balance ของ size แล้วก็ performance ที่กำลังดี เพราะว่า เครื่องแรงนะ แต่รถไม่ได้หนักเท่า touring นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห คุณก็จะแบบแรงสุดๆแล้ว เนี่ย แล้วก็เข้าโค้งอะไรอ่ะ ใช่ไหมครับ มันก็มีความคล่องตัวของในเฟรม Softail อยู่แทนที่จะไป ไอ้ touring เนอะเนี่ย แล้วถ้าคุณจะโหนนะ อยากลงสนามโหนก็ทำได้ดีนะครับ มันไม่ bulky มาก กระเป๋าก็มีมาให้ แน่นอนครับ ถ้าอันเนี้ยคือบอกว่าคุณต้องเน้นขี่คนเดียวนะ เน้นขี่คนเดียว มันจะเน้นขี่สนุกมากนะครับ ขี่เร็ว ขี่ในเมือง ขี่นอกเมืองเนี่ย ถ้าเป็นคนเดียวเนี่ยจะทำได้ดีมาก เดี๋ยว ความเร็วสูงหน่อยนะครับ จะได้ดูว่าลมเนี่ย คือลมไม่โดนเลยนะ ลมไม่โดนเลยนะครับ โม่งไอเนี่ย คือ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่หลายคนเนี่ยเลือกคันนี้แทนที่จะเลือกไอ้ Street Glide กับ Road Glide นะครับ เพราะว่ามันก็ตอบโจทย์หมดแล้ว แล้วบางคนเนี่ยขี่คนเดียว เน้นขี่คนเดียวซ้ำมากกว่านะครับ ไม่มีคนซ้อน เพราะว่าถ้ามีคนซ้อนอ่ะแนะนำให้ไป Touring นะครับ นั่งยาวๆเนี่ย Touring คนซ้อนจะสบายกว่า คันนี้คนซ้อนเนี่ยสบายแค่กลางๆ เนี่ย นั่งหลังเกือบตรงนะครับเนี่ย แล้วก็ไอ้ แบบชิลมากเลยนะ แล้วก็ พักเท้านะครับเนี่ยเป็น mid control นะครับ คุณจะมี full control สำหรับรถก็คือคุณจะคุมรถได้ง่าย ส่วนพวก touring เนี่ยมันเป็น floorboard มันเป็น forward control นะครับ มันจะเน้นแบบนั่ง เรื่อยๆมากกว่า อันเนี้ยคือคุณเค้นได้ คุณ ไอ้พับรถเทโค้งอะไรได้นะครับ เน้นขี่คนเดียวสนุกนะครับ แล้วถ้าแต่งเบาะเพิ่มมีเบาะคนซ้อนมีพักเท้าคนซ้อนต้องซื้อเพิ่มใช่ไหม แต่ว่ากระเป๋านะ กระเป๋าที่ให้มาของคันเนี้ยก็จะติดขาคนซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นคนซ้อนนั่งคันเนี้ยจะไม่ค่อยสบายเท่าถ้าเทียบกับ Touring เนอะ ก็ พิจารณาดูนะครับ แต่ถามว่าไปได้ไหมก็ เกะกะ ขาคนซ้อนนิดนึง แต่ก็ไปได้ละครับ ถ้าที่บอกแต่ง เบาะแล้วก็อาจจะมีพิงหลัง หรือยังไง เนี่ย แล้วแฮนด์เดิมอันเนี้ยที่ให้มาใช่ไหม มันก็ เนี่ย ยกสูงกำลังดีแล้วก็ ไม่กว้างไปนะครับ แต่ไอ้โม่งเนี่ยอาจจะทำให้มุดในเมืองยากนิดนึง แต่ก็คุณก็คงไม่ขี่อันนี้ในเมือง เป็นหลักอยู่แล้วเนอะ ส่วนมากเอาคันนี้มาเนี่ยเน้นนอกเมืองนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูว่าจะเอา ST หรือ S นะครับ ยังไงซะ 2 รุ่นนี้ก็รวมๆถือว่าเป็นตัวที่ คุ้มค่ามากๆนะครับ กับของเดิมที่ให้มา แล้วก็คลัตช์ไม่แข็งเกินไป ไอ้ช่วงล่างเฟรมเนี่ยก็นุ่มพอดีพอดีนะครับ ถ้า Touring เนี่ยแล้วคุณขี่คนเดียวนะครับ ช่วงล่างแข็งมาก คลัตช์ก็แข็งมากนะครับ อย่างที่เคยบอก แล้วคันนี้เวลาคุณจอดใช่ไหม จอดขึ้นลง เนินอยู่บนดอยอย่างเงี้ยชันๆเนี่ยก็ ไม่หนักเท่า Touring นะครับ อย่างเงี้ยเลยบอกว่าถ้าเน้นโซโลแล้วเน้นทัวร์ เดินทางยาวๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เนี่ยถังก็ใหญ่นะ Club Style นะครับ แต่งมาให้เสร็จแล้วเรียบร้อยเลย ไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้ว เนี่ยมาครบฟังก์ชันทุกอย่าง แต่งท่อเปลี่ยนเสียงก็เรียบร้อยครับ เนี่ย คือมันเป็นรถที่แทบไม่มีที่ติเลยนะครับ 2 คันเนี้ย ก็ประมาณนี้เนอะโดยรวมนะครับ อีกครั้งนะครับ ขอบคุณเซลบอสนะครับ ที่ขี่ Low S นำหน้าผมอยู่นี่สำหรับ การ test ในวันนี้ ก็อะไรลึกๆแล้วหรือข้อมูลเพิ่มเติม ก็ inbox มาหรือเข้ามาพูดคุยใน Discord ได้นะครับ นี่ก็เขาบอกว่ามีตัว demo อยู่ก็รีบเข้ามาจับก่อนเดี๋ยวหายแน่นอนนะครับ เพราะว่า demo ของ Low S กับ Low ST อยู่ไม่นานนะ อย่างที่ผมบอก <laughs> เดี๋ยว เนี่ย เพราะมันขายดีมากนะครับ 2 ตัวนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ